พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอึ้งจริงๆอึ้งกับหน้าตาของอาหาร
แล้วแบบว่า ป้าหญิงอยากจะบอกว่าคือมัน
ยังไง
ร่อนแบบว่าดูดิร่อนแบบ
เขาอบอย่างดีไงพิถีพิถันเลยแหละ
ใช่คือมันไม่เหนียวไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะมีเครื่องเคียงนี่มีเป็นมันบดแล้วก็มีฝรั่งมันฝรั่งเฟรนช์ฟรายนะ
อุ้ยตายอบมาได้อย่างว่า
นะ
รุ่น ล่อนดีเลยล่ะค่ะคำแรกเลยนะน้องหญิง
เห็นไหมเนี่ยดูดิ กระดูกแบบว่าร่อนออกมาจากเนื้อเลยอ่ะ อ่ะคุณยายว่าไป
คุณพระ
วาซาน
ขนาดยานใส่ฟันปลอมนะไม่ต้องเคี้ยวเลยคุณผู้ชมค่ะละลายในลิ้นเลยค่ะเขาอบมาอย่างดีหมูนุ่มน้ำซอสหอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะหญิงเป็นยังไง
อ่ะนะ ลูกเพจหิวไหม
อย่าอิจฉาเราสองคนนะคะ
ประธานแจ๊บชอบแน่เลยรสชาติแบบนี้แบบหวานอมเปรี้ยวแบบ หวานเปรี้ยวๆแบบซอสแบบ
อร่อยมาก มากินกันนะคะเราจะพบกันได้ทุกวันไหนนะเธอ
พบกันทุกวันพฤหัสนะคะแล้วก็
เสาร์
วันเสาร์นะคะวันเสาร์เนี่ยเราจะพาไปกินเส้น พาไปตะเวนกินเส้นต่างๆ
เสาร์กินเส้นแล้วก็พฤหัสจัดทุกร้าน
ใช่ วันเสาร์กินเส้นวันพฤหัสจัดทุกร้าน
พฤหัสจัดทุกร้านเสาร์กินเส้น
ใช่
ใช่สำหรับคนที่
นะคะ
แล้วเรากินเส้นกันไหมยาย
กินสกินทุกเส้นแหละ แต่ของเส้นยายไม่กินนะยายยังไม่ตายนะคะขอกินอาหารดีๆแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
ยายน่ารักไหมคะลูกเพจถ้ายายน่ารักให้หัวใจยายรัวๆแชร์นะคะช่วยกันแชร์นะคะ
ลูกเพจบอกว่าเพิ่งเลิกงานมาเห็นแล้วหิวข้าวเลยค่
หิวเลย
เห็นไหม
ะ
มาเลยค่ะดูไลฟ์สดเสร็จมาทันค่ะ
มาทันค่ะ ร้านนี้ปิดกี่โมงคะ
บอกพิกัดหน่อยบอกพิกัดหน่อย
ปิด 4 ทุ่มโอ้ยมาเลยค่ะเลิกงานแล้วมาเลย
ปิด 4 ทุ่มนะคะ มีโปรโมชั่นไหมคะท่านขาถ้าลูกเพจดูไลฟ์สดแล้วบอกว่าดูจากรายการมากินกันมีส่วนลดพิเศษไหมคะ
อ่ะ
อ๋อ
โอเค ใช่อาหาร
อาหารอร่อยบรรยากาศดีแบบนี้ก็โอ้โหคุ้มแล้วแหละเนาะ
ไม่ต้องลดอะไรแล้วนะคะ
ใช่
คุ้มแล้ว
มุ่งตรงกันมาเลยพิกัดอยู่ที่คลอง 10 นะคะเส้น
มาเลยค่ะ คลอง 10 นครนายก
รังสิตนครนายกนะคะจะมีป้ายบอกชัดเจนเด่นตระหง่านเลยค่ะเลี้ยวเข้ามานะคะ รับรองได้ไม่ผิดหวังจะอร่อยอร่อยแบบเราทั้งสองคนอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นอาหารไทยทั้งหมดเลยเนาะหรือว่ายังไงเอ่ย
อาหารไทยแท้ไม่ฟิวชั่นนะคะ
พี่ เขาบอกว่ามีอาหารไทยแล้วก็มีอาหารฝรั่งด้วยใช่ไหมที่ร้านนี้
มีค่ะมีทุกอย่างนะคะหลากหลายความต้องการของคุณเลยทีเดียวต้องแวะมาสัมผัสด้วยตัวเองบอกเลยค่ะว่าท่านเจ้าของร้านน่ารักมากใจดีใจดีและสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่นะชอบเก็บภาพความทรงจำนะคะเนี่ยช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักไม่รู้จะพาแฟนไปไหนไม่รู้จะพาคนรักไปไหน
อืม ค่ะ อืม เหมาะเนอะ
ต้องมาที่นี่ร้านอะไรนะหญิงออกเสียงให้ถูกนะ
Chaan-de-cafe <laughs> สำเนียงไม่ได้อะยาย
ไม่ได้เลยไม่ผ่าน
จันเดอร์คาเฟ่ไทยๆได้ไหม
Chaan-de-cafe คลอง10 รังสิต
เกลียดลิ้นยายมาก
คุณบุ๋มสาวโคราชบอกยายหลานสวัสดียายหลานแล้วก็พี่แจ็คด้วย
สวัสดีค่ะนี่
ภาพเสียงชัดเจนมากแล้วก็
สวัสดีค่ะ
FC ตามมาจากเพจผีเลยนะ
ร้านบรรยากาศร้านสวยมากค่ะ
ที่สุดค่ะ confirm การันตีค่ะ
อืม
พี่ ตั้มประกรณ์บอกว่าสวัสดีครับสาว
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีค่ะ
มาทานนะพี่ตั้มค่ะท่านรองร้านนี้แนะนำคลอง10ค่ะคลอง10
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
จะบอกว่า
ยังไง
ชอบตรงไหนรู้ป่ะตรงที่ทุกอย่างคือแบบดูดิสวนทำเนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้
อะไร
<laughs> แล้วก็นำแบบว่าของมาแบบว่า มาแบบเขาเรียกผลผลิตเนี่ยมาแบบมาทำมาปรุงอาหารมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเก๋นะยายมันน่ามันเก๋อ่ะ
เขาเรียกว่า ถูกค่ะ decorate และจัดแต่งจานได้อย่างสวยงามคนที่ชอบถ่ายภาพนะไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปลงโซเชียลเอาไปลง
ค่ะ
TikTok มีมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนี่มาถึงปุ๊บสิ่งแรกเลยนะที่ยาย ประทับใจนะคือบริการนะคะบริการดีมากและห้องน้ำที่นี่นะคะสะอาดสะอาดและสำหรับบางท่านอาจจะมีคำถามว่าแล้วโควิดแบบนี้จะปลอดภัยไหมมาตรการที่นี่เขาเลิศมากค่ะกระทรวงสาธารณสุขยกนิ้วให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็ค
อืม อืม
แอลกอฮอล์ต้องใส่แมสเข้ามาสู่ร้าน
อืม
รวมถึงการบริการและความสะอาดสะอ้าน
อืม
100 ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มาอวยนะคะแต่ชื่นชมจากใจอยากรู้ว่าจริงอย่างที่ยายพูดหรือไม่
ต้องมาสัมผัสเองใช่
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะแล้วที่เรากำลังทานอยู่นี่อร่อยไหมน้องหญิง
อร่อยมาก อันนี้คือแบบแนะนำเสนอนะ ถ้าในเมนูทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าแบบว่าถ้าเป็นเมนูที่ชอบที่สุดนะ ให้คะแนนนะ
อะไร
ขอให้เมนูนี้เลย
เมนูปลาพระจันทร์เนี่ยนะ
ปลาพระจันทร์คือแบบปลาสดปลาเนื้อนุ่มแล้วก็แบบเนี่ยตัว
น้ำยำกุ้งสด
น้ำยำกุ้งสดคือแบบกุ้งตัวใหญ่มากและน้ำยำแบบรสปากคนไทยเลยอ่ะคือแบบมันครบรสแบบเปรี้ยวหวาน
ใช่ค่ะ กลมกล่อมนะแล้วก็
กลม อันนี้คือชอบแหละเพราะโดยส่วนตัวเป็นคนชอบทานเผ็ดไงชอบทานอาหารรสจัดอาหารไทยๆอะไรเงี้ยแล้วกินอันนี้คือแบบชอบเลยอ่ะคือแบบเอาไปเลย10คะแนนเต็มกับเมนูนี้ชอบมากๆค่ะพระจันทร์มาแล้วมาสั่งนะคะเพื่อน
เมนูปลาพระจันทร์นะคะ
ถ้าเกิดว่าเมนูทั้งหมดนี่สามารถทานได้ถึง4 ถึง 5 คนเลยนะ
ๆใช่
เยอะขนาดเนี้ย
ครอบครัวใหญ่ๆรับประทานกันอิ่มอร่อย
เนี่ยสั่งประมาณเนี้ยกินกันได้แบบเกือบ10คน <laughs> เยอะมาก
ถามว่าราคาแพงไหมเหรอคะตอบให้ตรงนี้เลยนะคะว่าราคาเริ่มต้นหลักร้อยเท่านั้นเลยค่ะ
อืม
อาหารราคาหลักร้อยแต่อิ่มแบบหลักล้าน
อืม
วิวเนี่ยนะคะไม่ต้องพูดถึงคุณไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศค่ะประเทศไทยของเราคลอง10ก็มีอยู่ที่นี่นะคะ
อ่า อ่า
กับ chaan-de-cafe คลอง10เน้นแล้วเน้นอีกเพราะอะไรกลัวจะลืมนะคะเข้าไป search หาข้อมูลไปดูรีวิวกันได้เลย
เดี๋ยวเรา จะบอกว่าเดี๋ยวเราจบจากโซนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปอีกโซนหนึ่งที่บอกเพราะว่า คาวแล้ว เราก็ควรจะต้องหวานไหมคะเพราะว่าไม่งั้นไม่ตรงคอนเซปต์
ใช่ค่ะ คนไทยโบราณเขาบอกว่า
อะไรยาย
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ใครไพ่ ใครไพ่ยาย
เขาเปรียบเปรยว่า
เออนึกว่ายายด่าหนูเป็นไพร่
ไม่ได้ด่า
ค่ะ
ได้ค่ะเขาเปรียบเทียบว่าคนไทยเราสมัยก่อนเวลารับประทานอาหารคาวแล้วเนี่ยก็ต้องรับประทานของหวานเป็นการล้างปากเขาจึงเปรียบเปรยว่า คน กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่เพราะว่าไพร่สมัยก่อนจะไม่ได้กินของหวานเพราะน้ำตาลมันแพง
สันดานไพร่แน่เห็นไหมเราก็ได้ อ๋อ
นะคะ รายการของเราไม่ใช่แค่พาไปอร่อยอร่อยที่ปลายลิ้นเท่านั้นเรายังมีในเรื่องราวของความรู้
อ่าความรู้แฝงไว้ด้วยนะ
คู่ความอร่อยดูบ่อยๆก็จะฉลาดแล้วก็อร่อยไปด้วยนะคะแล้ว
ยายว่าหนูโง่ใช่ไหม
ไม่ได้ว่าใครเลยค่ะ
<laughs>
กินไปคุยไปเนาะ
ลูกเพจทวนว่า
ดูสิ ค่ะ
พฤหัสจับทุกร้านแล้วก็เสาร์กินเส้นอย่าลืมกันนะคะ
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณลูกเพจนะช่วยกันแชร์ไปด้วยนะคะ
โอเค
ปากเดี๋ยวเรา หมูเป็นไหมยาย
ไปตรงไหนต่อจ๊ะ
เมื่อกี้พี่ก็ให้ไปทางโซน
5 นาที
5 นาทีนะอ๋ออีก5 นาที
กำลังจัด
งั้นเราก็คุยกันไปอย่างนั้นป้าหญิงขอนี่อีกคำหนึ่งได้ไหมคะลุงแจ๊คช่วยดันไปหน่อยมันอร่อย
หมาห่อใช่ไหม
ได้เลยได้เลยได้เลย
มากป้าหญิงชอบอ่ะ ป้าหญิงไม่เคยกินไง
มือไม้สั่นกันเลยทีเดียว
ได้เลย
อ่าอร่อยมากเพราะว่าไม่เคยกินอ่ะแล้วมันเป็นอยากให้ลองชิมนะคะแอดมินค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
แอดมินกับประธานแจ็ครอเก็บตก <laughs> รอเก็บตก อร่อยอ่ะไม่เคยกินเลยอ่ะมันอร่อย
รู้สึกผักที่มีบางชนิดบางอย่างก็ปลูกเองด้วยนะ
ใช่เป็นออร์แกนิก
อืมแล้วผักบางชนิดของที่นี่เขาก็ปลูกเองใช่ไหมยาย
ใช่ค่ะ
ออร์แกนิกด้วย
มีรู้สึกมีสวน
ด้านนอกใช่ไหมจ๊ะ เป็นสวนของเขาเองแล้วก็ปลูกผักเพื่อที่จะทำมาปรุงอาหารเองที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ รวมถึงดอกไม้ที่มาใช้จัดแต่งจานทั้งหมดนะคะ ทางคุณพิธานท่าน CEO ท่านเจ้าของร้านปลูกเองทำเองได้คุยก่อนถ่ายรายการนะคะบอกว่าท่านทำด้วยความรักค่ะอะไรก็ตามที่ทำด้วยความใส่ใจนะคะทำด้วยความรักและรักในสิ่งที่ทำมักจะออกมาดีเสมอ
อืม
นะคะในฐานะเราผู้บริโภคก็จะรับประโยชน์จากสิ่งที่เขารักตกทอดมาถึงพวกเรา
อืม
จ่ายเงินไปแล้วเราก็ได้ความสุขความอิ่มความอร่อยกลับมาอย่างเต็มที่เต็มราคา
ใช่ ค่ะ
ยุคนี้บอกว่าอุ้ยนายยุคนี้มันต้องยุคประหยัดไม่ได้แพงอย่างที่คิดถูกจริตทุกท่านแน่นอน
เนี่ย คือแบบ เราพยายามจะพาไปทานอาหารที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาหลากหลายกับสถานการณ์แบบนี้
หลากหลาย ก็ประธานแจ็คบอกว่าไง วันพฤหัส จัดทุกร้าน
จากทุกร้าน
ใช่แล้ว
พาไปเนี่ยรีวิวร้านสวยๆที่แบบนะ
นะ
ที่สวยๆส่วนวันเสาร์
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆและกินกันพากันมากินเลยก็คุยกันไปในหนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
อืม
กินอยู่เนี่ยปรารถนาสิ่งใดเป็นสำคัญความสุขถูกไหม
อืม
ความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆกับการที่เราได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศพาคนในครอบครัวออกมารับประทานอาหารร่วมกันแบบนี้มีความสุขไหม
อ่ะ มีสิยายมันเหมือนแบบมันได้รวมตัวได้อยู่กับครอบครัวได้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เนาะ ใช่ บางกลุ่มบางคณะก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนสมัยเรียนไป meeting กัน บางกลุ่มก็เน้นในเรื่องของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องนะคะมาร่วมกันรับประทานอาหารแล้วได้ร่วมพูดคุยกันเนาะเขาบอกว่าอาหารอะไรก็ไม่อร่อยเท่ารสมือแม่แต่ที่แน่ๆที่เนี่ยไม่แพ้รสมือแม่เช่นกันเพราะว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดถามว่าทำไมต้องเน้นโปรโมทเน้นย้ำเพราะมันอร่อยจริง
ใช่ ค่ะ
สาวๆพอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตรุษจีนบ้างไหมจ๊ะ
อืม
เทศกาลตรุษจีนเหรอคะ
ใช
ค่ะ
่
พอรู้บ้างไหม
พอจะทราบไหมอะไรยังไงเป็นปีใหม่
อืม
ของคนจีน
ใช่ก็คือแบบเป็นปีใหม่
มีกี่วันในการไหว้การจ่ายการอะไรแบบนี้พอทราบไหมจ๊ะ
ไม่ ต้องขอประทานโทษลูกเห็นนะเพราะว่าหญิงแบบไทยแท้ๆเลยอ่ะอืม
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ให้ไปไม่ถูกไม่ควรแล้วก็
เออเดี๋ยวให้ไปไม่ถูก
มันจะไม่ดีนะคะแต่ถามว่าเท่าที่ทราบเนี่ยช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยหรือที่เขาไหว้เทพเจ้า
เขาก็จะมีวันอะไรนะ ไหว้
วันจ่ายวันอย่างวันนี้วันคือวันเที่ยวใช่ไหม
จ่ายอ่า เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นถ้าเผื่อใครที่ได้ดูรายการทีวีนะที่หมอช้างมาออกกันนะก็บอกว่าวันเนี้ย ประมาณช่วงเวลา5 ทุ่มถึงตี 1ให้ไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะใช่ไหมเรียกถูกไหมไฉสิงเอี้ยะให้หันออกไปทางทิศตะวันออก
อ่า ใช่ อืม
แล้วก็ให้เราไหว้ให้เตรียมของ5อย่าง
ตกลงเธอเป็นลูกครึ่งจีนเหรอ
ไม่ หนูฟังเพราะว่าราศีหนูเพราะว่าหญิงเกิดราศีละราศีธนูแล้วก็ปีมังกรนักษัตรคือเขาบอกว่าปีที่จะรวยอ่ะปีละกา
อ๋อฟังมา อืม อืม
ที่ชมพู่บอกอุ๊ยปีละกาอะไรเงี้ยก็คือให้ไหว้ตอนประมาณ5ช่วง5
อืม
ทุ่มถึงตี 1
ค่ะ
ให้ไหว้ของเจทั้งหมด
โอ
ก็อาจจะมีน้ำเปล่าน้ำชาผลไม้แล้วก็มีเต้าหู้ฟองเต้าหู้แล้วก็วุ้นเส้นคือเป็นของเจอะค่ะ
้ ค่ะ อ่า
ให้ไหว้
ก็ต้องพูดจีนใช่ไหมซินเจียอยู่อี่ซินนีหัวใช้
ไม่เขาจะมีคาถาที่สำหรับว่าคาถาสวดอะบทสวดสำหรับไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะ
ยังไง อ่า
search เลยไหว้วันเนี้ยไหว้ของเงินพระจันทร์ด้วย
อ่า
เพราะว่าเป็นเทศกาลของคนจีนให้ไหว้ของเงินพระจันทร์ให้เอาเงินเนี่ยแบงค์ใหม่เนี่ยนะคะ8ใบหรืออะไรเนี่ยแหละเอามาเรียงเรียงใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็ตบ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 กระเป๋าตังค์ให้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์ใช่แล้วก็อธิษฐานเป็นของเงินกับพระจันทร์เท่าที่ดูข่าวมานะอันนี้
อ่า จะเป็นมงคลใช่ไหม เออ อุ้ยตาย นี่ขนาดบอกว่าไม่ค่อยรู้นะ
ไม่เราเป็นสายมูเตยายก็รู้ว่าหลานชอบมูเต
เออ โอเค อ่างเปาตัวตัวไกด์นะจ๊ะอูจีอูจีห่อห่อเนาะ
อืม ค่ะ นะ ก็ ไหนๆก็วันนี้ก็เป็นวันเทศกาลตรุษจีนนะคะเข้าปีใหม่ของ
ก็ขออวยพร อืม
คนจีนเนาะก็ขอให้
ใช่
แฟนเพจลูกเพจนะคะอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็น FC อยู่เป็นครอบครัว่เดียวกันกับ
ใช
familyJack ไปนานๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆกันทั่วๆหน้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยายอวยพรลูกเพจนะ
ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่กำลังรับชมความสุขความสนุกของเราสองคนกับรายการมากินกันกับเพจอะไรนะ Family Jack ใช่
Family Jack
แจ็ค
ไหม
พี่เอกชัยเวชบอกสวัสดีครับทั้งคู่เลย
อืม
สวัสดีค่ะ
พี่เอกนี่น่ารักมากนะพี่เอกอ่ะเป็น FC น้องหญิงเลยนะใน Facebook
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่หญิงไลฟ์มาเป็นคนแรกแล้วก็จะกดแชร์กดไลค์ให้ตลอด
อืม นี่แหละ ความรักความผูกพันในโลกโซเชียล FC นะคะ
อืม
เออทุกครั้ง
คุณสุมิตราบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้น้องหญิงสวยจังเ
สวัสดี อ
อืม
ลยื
ม
หญิงว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหญิงใส่เสื้อแดงเพราะ
สวัสดีครับ
ดีแล้วจะได้สดใส
ปกติหญิงจะไม่ค่อยแต่งหน้าวันนี้ได้เห็นหญิงแต่งหน้า
วันดีวันมงคลนะคะ
วันนี้วันมงคล
ฝากลูกเพจแชร์ออกไปหน่อยนะครับ EP ที่ 1นะจ๊ะวัน
ช่วยกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะถามลูกเพจสิว่า
นี้
เดี๋ยวเรามา sound check เป็นยังไงชอบไหมคะ
สำหรับ EP แรก คอมเมนต์กันมาสิคะว่าชอบไหมคะกับรูปแบบรายการแบบนี้
พาไปทานร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็มานั่งพูดคุยเม้าท์มอยกันกับยาย
ค่ะ
หลานนั่นเอง
ยายหลานเนาะเพื่อความ
เราก็จะพาไปรีวิวเนาะรีวิวร้านอาหารเหมือนแบบ
ใช่ ทั่วไปทุกแบบเลย
แทนที่เราแบบไปนั่งทานอาหารแล้วก็ไปรีวิวเห็นร้านสวยๆแล้วก็ไปรีวิวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครมีร้านอะไรแนะนำก็ลองแนะนำมานะคะแล้วก็ทุกวันเสาร์
ใช่แนะนำมาที่เพจของเราได้เลย
เดี๋ยวยายกับหลานจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินเส้น
กินเส้นกัน
ไปกินเส้น ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูได้หมดสารพัดเส้นก็จะพาไปร้านข้างทางร้านเพิงหมาแหงนเราไปกันหมด
โอเค
อืม
นะคะ
เดี๋ยวเราจะต้อง move on แล้วใช่ไหมคะ
ไป ค่ะไป
ไปในส่วนของเรือนเบเกอรี่
นี่ยังไม่อยากหยุดกินเลยเพราะมันอร่อยมาก
เดี๋ยวเราต้องกลับมาจัดต่อใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะกลับมาจัดต่อ
ใช่กลับมาปิดตรงนี้ก็ได้
หลังจากเสร็จรายการเดี๋ยวจะกลับมาปิดนะคะ
โอเค
มา
เนื้อทานไม่ได้
อะไรนะ
เนื้อทานไม่ได้
ใครอะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ได้
ไว้
ขวาได้
เดี๋ยวมา
วันไหนวันไหน
เดี๋ยวกลับมาปิดตรงนี้
พูดอะไร อะไรทานไม่ได้คือ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทานไม่ได้
อ๋อ
ป่ะ จะบอกยายว่า
ว่า
อะไรนะหนูจะพูดยายว่าอะไรดูดีพอคุยกันแล้วก็เลยลืมเลยมาลูกเพจตามมาค่ะอันนี้ก็เป็นโซนแรก
เชิญค่ะลูกเพจค่ะ นี่เห็นไหม นี่ดูกันสักนิดนึงเข้ามาถึงปุ๊บก็มีการตรวจวัดมีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือนะคะอ้าวยิงหรือยังจะได้รู้เรื่อง ปีด
ไปค่ะ
นะครับเลยครับ
ตอนนี้เพลงนี่กำลังดังเลยนะ
อะไร
มกรากุมภามีนาเมนาเมษาของ
นาเมซา
ทำไมออกมาเป็นเสียงสวดล่ะ นี่ค่ะและ
กำลังจะพาไปโซนอะไรเอ่ย
เป็นเบเกอรี่และเครื่องดื่มนะคะมาทางด้านนี้กันเลยค่ะคุณผู้ชม
ยายทานอาหารเยอะๆอย่างนี้เนี่ยรู้สึกแน่นรู้สึกจุกเสียดรู้สึกอะไรบ้างไหม
ก็แน่นอยู่นะต้องทำยังไง
เหรอ เดี๋ยว มีของที่ช่วยทำให้เราไม่จุกไม่เสียดไม่แน่น
มีไหม
มีของสปอนเซอร์ของเราไง
อะไรอ่ะ
แหม เฮียโบแดนนี่เขามียาแก้จุกเสียดนอกจากยาดมแล้วเขา
มาค่ะลูกเพจค่ะเมื่อสักครู่นี้เราไปรับประทานอาหารคาวไทยแท้ๆเลิศรสแล้วทีนี้เราก็ต้องมาทานของหวาน
ไปทางไหนคะ
ด้านนี้
ทางนี้ใช่ไหมแหม อ่ะเราไป
ตามมาค่ะมาด้านนี้เลยนะคะ ภายในร้านอันนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งที่
สไตล์อังกฤษนะยายเนาะแบบว่าทรีแบบ
นั่งเมาส์กันตรงนี้สักหน่อยไหม
นั่งคุยกันตรงนี้ก่อน
เป็นไงคะมุมถ่ายภาพสวยไหมได้กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นเตะปลายจมูก
เนี่ย กลิ่นวานิลาเนี่ยดอกทุกที่ทุกโซน
หอมหวานชื่นใจนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้คือดอกไม้ ดอกไม้ที่เห็นในร้านทั้งหมดนะคะ รวมถึงที่จัดแต่งจานนะคะ เป็นดอกไม้ที่ทางท่านเจ้าของร้านนั่นปลูกเองค่ะ แล้วก็นำมาจัดแต่ง
ลูกเพจตกใจอย่าเลยบอกเบเกอรี่นี้อยู่ในร้านเดียวกันเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่นี่มี 3 โซนนะคะ เรือนแรกที่เราไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรือนอาหารนะคะที่เราไปรับประทานอาหารไทยแท้ๆเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ ร้านอาหาร โซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนคือเป็นโซน Coffee Tea เนาะ
นี่เป็นอีก เราใช้คำว่าเป็นเรือนเลยมะ
เป็นเรือนใช่เพราะมันสวยมาก
จัดเป็นเรือนสวยมาก
ร้านใหญ่มากร้านใหญ่มาก
ร้านใหญ่มากค่ะ ชื่อร้านอะไรน้องหญิงสักนิด
นะครับ
แอดมินคอยช่วยตอบนะคะ
นึง
<laughs> จันเดอร์คาเฟ่ ไม่ได้เหรอยาย
เอาใหม่
จันเดอร์คาเฟ่ไม่ได้อะจันเดอร์คาเฟ่
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ
สำเนียงไม่ได้ปากดูปากยายนะ
ไม่ได้
ร้าน Chaan-de-cafe
จันเดอร์คาเฟ่เนี่ย
คลอง10
ของสิบมันมาเปล่า ยายอ่ะ
อ่ะโอเคมาค่ะ
เดี๋ยวให้ยายพาป้าหญิงขอนั่งให้ยายพาเดินค่ะลุงแจ๊คพาไปเลยเพราะว่าขอนั่งยายแนะนำเลยวิว
ตามมาด้านนี้ค่ะ สวยไหมคะ ลูกเพจขาเห็นไหมการจัดแต่งร้านสวยงาม เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว และนี่ก็คือเป็นบาร์กาแฟนะคะ ที่กำลังได้กลิ่นกาแฟหอมมาก ตรงนี้ก็เป็นเค้กค่ะ เค้กที่นี่มีมากมายหลากหลายหน้าตาน่ารับประทานนะคะ สวยงามทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
นี่แมคคาเดเมียแครอทส้มมะพร้าว
แมคคาเดเมียเค้กส้ม เค้กมะพร้าว เค้กกาแฟ เค้กชา นี่มะพร้าวตอนนี้กำลังเป็นที่เรื่องลือกันเลยทีเดียว เขาว่ากินมะพร้าวแล้ว
กินเยอะแล้วจะอึดเปล่า
จะอึด เพราะว่าในมะพร้าวเนี่ยมันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวมันยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยยังไม่จบค่ะ
<laughs> อ่า ใช่
เห็นเค้กแครอทไหมน้องหญิง
ค่ะเห็นแล้ว
อร่อยมากสำหรับสาว healthy ที่กลัวอ้วนนะ รับประทานเค้กแครอทรับรองได้คุณจะรูปร่างดีและยังได้ริมรสความอร่อย
นี่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเห็นไหมคะบรรยากาศรอบๆสวย
เห็นไหมคะ น่า
ถึงที่สักหน่อยขอแวะหน่อยครับ
มาก แวะแวะแวะอ่ะ
อันนี้สวัสดีค
ครับ
ไม่ได้แต่งตัว่
ให้
ะ
มาเรียบร้อย
คุณยาย ไม่เป็นไรค่ะให้คุณยาย
ไม่เป็นไรครับคุณยายสัมภาษณ์
คุยกับ
ค่ะ และนี่ก็คือท่านเจ้าของร้านของเรานั่นเองนะคะ
หน่อย
คุณพี่
ชื่อนิทานธรรมสารเด็กๆเรียกเบิ้มพี่เบิ้ม
พี่เบิ
เบิ้ม
พี่เบิ
ร์ม
นะคะ
้ม
คุ้นนามสกุลไหมคะธรรมสาร
นั่นน่ะสิ
รุ่นนี้ แฟนเพจทุกท่านอาจจะคุ้นใช่ไหมคะว่า
ใช่
เป็นนามสกุลของใครนะคะ
ของคุณก้อยพรพิมลธรรมสาร
อ่
อ๋
ครับ
า
ของคุณพี่ก้อยพรพิมลธรรมสารนะ
อ
เจ้า
รุ่นเราจะต้องรู้
ของเพลงเจ้าของเพลงสายเกินไปในแฟนฉันแล้วก็แหวนแลกใจครับ
ใช่ อืมนี่ไง
ร้องยังไงหญิง
ไม่ <laughs> หนูไม่ทัน
กว่าจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น
ถูกต้องครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
มามา
ไม่มีวันได้ชื่นชมสมปอง
ขอบคุณมากครับ
อ๋ออ๋อ
อ่ะอยากรู้ก็ไป
คุณคุณ
search เอานะคะ
ได้ไป search เอานี่แล้วดูร้านแบบร้านสวยนะร้านดูหรูมาลูกเพจชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ
สวยมากมา โอ้
อุ้ยดูดิขนลุกเลยอ่ะ
เป็นอะไรปวดท้องเหรอ
ไม่ใช่ขนลุกแบบ
อาหญิงไปนั่งฝั่งนู้น
ไม่มันใจนี่หรือเปล่า
นั่งหัวโต๊ะไหม
ได้ป่ะ เออเนี่ย
เราอะ
มืดป่ะ
ได้อยู่จ้ะมีไฟ
เออแล้วนี่ก็ได้นี่ก็ได้ได้ได้ ได้แบบ อันนี้คือเป็นเซตแบบ Coffee Tree เนอะแบบยาม
ใช่กาแฟยามบ่าย
คือแบบ ยามบ่ายเหมือนทานอาหารเสร็จแล้วสมมุติไปทานอาหารที่อื่นไปทานข้าวเสร็จที่อื่นมาอะไรเงี้ยสมมุตินะแล้วก็แบบโอ้ยอยากหาร้านกาแฟร้านขนมเบเกอรี่แบบว่าเก๋ๆอะไรเงี้ยนี่เลยเห็นมาข้างหลังดูดีมีโอโซนให้ต้นไม้
ทานข้าวเสร็จแล้ว ค่ะ เก๋ๆ ถูกสวยมาก
แล้วก็นี่เซต เขาเรียกว่านะ
เซต high tea ครับ
เซต
High Tree
ไฮทรี
แต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่อธิบายให้หน่อย
น่ะได้เอาเลย
ได้ค่ะ
อัน
เรียน
พี่เบิ้ม
นี้ก็เป็น
เชิญค่ะ
อธิบายเลย
high tea ข้างบนเป็น มะแตงโม
อ่า
ปลาแห้งครับ
แตงโมปลาแห้ง
อันนี้ก็จะเป็นเซตอาหารฝรั่งหน่อยข้างล่างอันนี้เป็นขนมหวานครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นกินมินิเบอร์เกอร์ครับ
มีครัวซองด้วย
แล้วก็จะมีของหวานนี่เป็นเซตเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อืม
มีมูสแล้วก็มีพานาคอตต้าครับ
ค่ะ
อืมของโปรดเลยพานาคอตต้า
ส่วนไอติม
พานาคอต
อันนี้
<coughs> ไอติมกับเค้กก็เป็นคนชอบกินก็มี
ต้า
เป็นชีสเค้กแล้วก็มีกับเสิร์ฟพร้อมไอติมที่เราทำเองหมดครับที่นี่ครับ
โอ
ค่ะไอศครีมเป็นรสอะไรนะคะ
้ homemade ด้วยนะ
อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวครับ
โอ้เมื่อกี้ไงที่พูดไปมะพร้าวอันนี้เป็นชีสเค้กแมคคาเดเมียนะคะหน้าตาน่ารับประทานและถูกจัดจานมาด้วยผลไม้หลากหลายชนิดรวม่ถึงดอกอัญชัน
ว้า อ่า ค่ะ ใช อ๋อ
เมื่อสักครู่ที่ได้ดื่มไปอัญชันคั้นสด
ใช่ อืม
หอมหวานชื่นใจนี่ไงเมื่อกี้ที่ยายพูดไปกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
สันดานไพร่
พี่เพจบอกว่านอกเหนือจากอาหารแล้ว
นะคะ ค่ะ
ชุดถ้วยกาแฟต่างๆ
ใช่
สวยงามใช่ไหมคะ
ก็สวยงามมาก
คือแบบ
เป็น
คือมันหรูมันหรูมันเก๋มันอะไรแล้วคิดดูดิใครเคยทานแตงโมปลาแห้งแตงโมปลาแห้งนี่เป็นขนมเอ้ยไม่ใช่เป็นอาหารที่แบบ
เครื่องเคียงไทยโบราณ
เครื่องเคียงใช่โบราณนะซึ่งแบบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีกินแล้วแล้วหลายคนหลายแบบ หลายหลายที่ที่จะแบบ
อันนี้เป็นชาอะไรอ่ะหญิงหอมไหม
ทำมะ
อ่ะเดี๋ยวยายลินชาให้อ่ะเธอนั่งลง
อืมค่ะเนี่ยก็คือแบบแล้วมันแบบทานด้วยกันน่ะยามใหม่เนี่ยคือยายเก๋ขอชิมก่อนเลยนะคะแฟนๆรายการแฟนเพจ
รวมถึงจานที่เขาจัดที่เขาใช้เนี่ยนะคะก็ตั้งใจมากสวยงามมากเลยทีเดียวถ้าเราพาคนรักมารับประทานชาแล้วบอกรักที่นี่หญิงว่าเป็นยังไง
นี่ แตงโมปลาแห้งใครไม่เคยทานนี่เป็นอาหารโบราณอีกแล้วอ่ะ เลิศอ่ะมาที่นี่คือแบบได้กินอะไรที่ไม่เคยทานอ่ะ
โห ชาอร่อยมากอ่ะคล้ายๆชาเขียวนะ
เหรอ
ลองดิ น่าจะเหมาะกับสุขภาพนะคะ
ร้อนๆอยู่
อันนี้ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม ใน3ชั้นที่จัดเรียงมาเนี่ยยายก็ไม่ค่อยสันทัดกับอาหารฝรั่งสักเท่าไหร่
อืมใช่ใช่ แบบชาเขียว ชาเขียวร้อนคือเหมือนแบบเราทานแบบขนมปังทานเค้กทานอะไรเงี้ยแล้วก็ทานซดชาให้มันแบบว่า
ชาร้อนๆ
ใช่ร้อนๆล้างปาก
คู่เคียงกับขนมไทยแล้วก็ขนมต่างชาติเนาะดูเข้ากันเข้ากันดูไฮโซจังเลยอย่างวันนี้
อืม มาเทปแรกของเราเพื่อแฟนรายการเพื่อลูกเพจนะคะ
อุ้ยตาย ยังไงดีอะหญิง
ไหนคะ
มันตัดไม่น่าใช้มือได้ไหม
ไม่เป็นไรใช้มือนี่เอามาของป้าหญิงก่อนนะคะอันนี้คือแตงโมปลาแห้งนะคะ
เป็นยังไง ขอหน้าแบบฟินๆสิขอฟินๆสิเวลาชิมเข้าไปเธอ
อืม
เชียสหน่อยเชียสหน่อย
อืม
เชียสหน่อย